สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนกันยายน 2563 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ดาวจันทร์โคจร 2-3 วันต่อ1ราศีครับ ดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงมักมีอารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง การทำนายดวงของชาวราศีกรกฎ อาจารย์จึงจะยึดดาวหลักใหญ่ๆ สำคัญหลายๆดวงในการคำนวณโชคชะตาของชาวราศีกรกฎในแต่ละเดือนครับ ในเดือนกันยายนนี้มีดาวหลักใหญ่ๆหลายๆดวง และสำคัญต่อชาวราศีกรกฎ โคจรเข้ามุมที่แปรผลต่อโชคชะตาของชาวราศีกรกฎ โดยเฉพาะในเดือนกันยายนนี้ มีดาวพระราหูครับ ที่จะย้ายจากภพวินาศของชาวราศีกรกฎ ไปสถิตอยู่ในภพลาภะ ในมุมนี้จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้น มีชีวิตและโชคชะตาพลิกผันที่ดีขึ้นครับ เพราะดาวหลักอีก2ดวงนั่นก็คือดาวพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์ยังตกอยู่ในภพอริครับ ดาวพระราหูมาอยู่ในมุมนี้แล้ว จะช่วยให้ชาวราศีกรกฎดีขึ้น และยังมีดาวเล็กๆน้อยๆอีกหลายดวงครับ ที่ส่งเสริมกัน ในเดือนกันยายนนี้มีดาวอะไรย้ายบ้างครับ ในวันที่ 2 กันยายน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ มาทับลัคนาของชาวราศีกรกฎครับ ดาวพระศุกร์จะให้โชคต่อชาวราศีกรกฎนะ เพราะดาวพระศุกร์มาจากเรือนพันธุและมาจากเรือนลาภะครับ และได้ตำแหน่งที่ดีมาทับอยู่ตรงนี้ ในวันที่ 10 กันยายน ดาวพระราหูจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎ นี่คือภพลาภะครับ ดาวพระราหูตกอยู่ในลาภะ จะทำให้คนราศีกรกฎเกิดโชคลาภครับ ในวันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพสหัชชะครับ อาทิตย์ได้คู่วิชาการ จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้น มีความสามารถในการหาเงินเป็นอย่างดีครับในช่วงนี้ ในวันที่ 19 กันยายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพพันธุ ในวันที่ 29 กันยายน ดาวพระศุกร์จะโคจรอีกหนึ่งครั้งครับ จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะของชาวราศีกรกฎนี่คือภพการเงิน ในวันเดียวกันครับ ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร เล็งลัคนาของชาวราศีกรกฎ ดาวที่ให้คุณแก่ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ และยังมีดาวเล็กๆที่โคจรมาเป็นใจ ได้แก่ดาวพระศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพระเกตุ ดาวพุธครับ ดาวที่ให้โทษต่อชาวราศีกรกฎยังเป็นดาวพระราหูอยู่นะครับ แต่บางมุมอาจารย์มองว่าจะให้โชคลาภแก่ชาวราศีกรกฎ และทำให้ชาวราศีกรกฎ ทำมาค้าขายดีขึ้นจากเดิมครับ เมื่อดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ในภพลาภะ และทั้งหมดนี้ก็คือการโคจรของดาวจรที่ส่งผลต่อการทำนายดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ครับ อาจารย์ก็จะขอทำนายดวงให้กับแฟนคลับชาวราศีกรกฎ โดยที่จะขอเริ่มคำทำนาย จากด้านการงานก่อนครับ ด้านการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ เป็นเดือนที่เรียกได้ว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่งานค่อนข้างหนัก ติดต่อกันมาหลายเดือน เดือนนี้เรียกได้ว่า จะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยสะสางงานของท่าน ให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ปัญหาจะได้รับการแก้ไขครับ งานของท่านจะสบายตัวขึ้น ภาระงานที่เคยหนักมานาน จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ สำหรับบางท่านที่รอการปรับเงินเดือน หรือการเลื่อนขั้นอยู่ ในเดือนนี้ เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีครับสำหรับชาวราศีกรกฎ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเลยทีเดียว ดาวอังคารจรมาเป็นเกษตรอยู่ในราศีเมษ ตกอยู่ในภพกัมมะของชาวราศีกรกฎครับ จรเจอดาวมฤตยู มีดาวพุธเข้ามาเล็งด้วย ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะครับสำหรับบางท่าน หรือบางท่านที่รองานอยู่ครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีและได้งานใหม่ การปรับเปลี่ยนครั้งนี้ครับจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี ชาวราศีกรกฎ จะเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เกี่ยวกับการงาน สำหรับผู้ประกอบการนะครับ ท่านอาจจะมีการลงทุน การลงทุนครั้งนี้ จะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ และจะทำให้ เกิดผลลัพธ์และยอดขายที่เป็นน่าพอใจเลย มาถึงด้านการเงินครับ การเงินของชาวราศีกรกฎ เดือนนี้มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินเข้าหาท่านนะครับ ดาวอาทิตย์ยังได้ตำแหน่งค่อนข้างดีในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และดาวอาทิตย์ เมื่อย้ายลัคนาก็ยังอยู่ในมุมที่ค่อนข้างดีครับ เดือนนี้ท่านจะมีเงินเข้าหาท่าน ทำให้เดือนนี้ท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ เรียกได้ว่า เงินที่เคยตึงๆอยู่หลายๆเดือน เดือนนี้จะได้รับความช่วยเหลือ จากมิตรสหาย จากสถาบันการเงิน การเงินในเดือนนี้ ท่านจะสามารถหาได้เอง จากดาวอาทิตย์ที่ได้คู่วิชาการด้วยครับ มีดาวพระศุกร์และดาวพุธเข้ามาเกื้อทำให้เงินของท่านจะหมุนสะพัดได้ดีในเดือนนี้ด้วย มาถึงด้านความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ครับ ความรักยังต้องรอไปอีกสักพักนะ ในช่วงนี้ไม่สมหวัง มีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกันครับ มิควรคิด เกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงนี้ เพราะจะทำให้ชาวราศีกรกฎ เจอความเครียดโจมตีนะครับ การห่างกันอาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎ เกิดความระหวาดระแวงและไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันครับ ดังนั้น มิต้องกังวลนะ ในไม่ช้าความรักของชาวราศีกรกฎจะกลับมาหวานเหมือนดังเดิมครับ ควรใช้เวลานี้ละครับ ที่ท่านเป็นโสด หรือคนรักไม่ได้อยู่กับท่าน ใช้เวลานี้ ให้กับตนเองดีกว่าครับ มาถึงด้านสุขภาพของชาวราศีกรกฎครับ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎควรที่จะหาเวลาพักผ่อนนะครับ ชาวราศีกรกฎ มักจะมีความเครียด เพราะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากครับ อาจารย์มองว่าปัญหาจะเกิดจากเรื่องความรักนะ ท่านอาจจะมีความระหวาดระแวงในตัวคนรักของท่าน จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้น พักผ่อนน้อยครับ และมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ อุบัติเหตุก็มีเล็กน้อยครับ แต่ในเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่ภายในบ้านของท่าน จะเจ็บป่วยนะ ดังนั้นควรที่จะเอาใจใส่และดูแล ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านของท่านด้วย โดยรวมแล้วสุขภาพยังแข็งแรงดีครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภของชาวราศีกรกฎ ในเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีกรกฎมีโชคนะครับ ดาวพระราหูย้ายเข้าในภพลาภะ ดาวพระศุกร์ทับลัคนาของท่าน ในเดือนนี้ครับ มีโชคมาจากมิตรสหาย มีโชคมาจากญาติพี่น้องนะครับ เพื่อนจะนำโชคมาให้ท่าน หมายเลขมงคล หมายเลขในดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ หมายเลข 86 หมายเลข 24 หมายเลข 16 ครับ อาจารย์ก็จะขอสรุปดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ครับ ในเดือนกันยายนนี้ดาวพระราหูย้าย ซึ่งจะส่งผลดีต่อชาวราศีกรกฎนะครับ เพราะราหูไปตกอยู่ในลาภะ และยังมีดาวพระศุกร์มาทับลัคนาด้วย ดังนั้นชาวราศีกรกฎจะมีความโชคดีและชะตาพลิกฟื้น มากกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาแน่นอนครับ อาจารย์ขออวยพรให้กับแฟนคลับชาวราศีกรกฎทุกท่านครับ ในเดือนกันยายนนี้ ขอให้ชาวราศีกรกฎถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ